สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับช่อง Anyting I do นะครับ ช่องที่ทุกคนไม่ได้รอคอยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวฮอตคัพนะครับ หรือฮ้อนคัพนั่นแหละครับ รสแจ่วฮ้อนนะครับ นี่ครับ เขาไม่ได้จ่ายนะครับ แต่แม่ผมซื้อมาขายนะครับ กระปุกละ 35 นะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ พอแกะฝาก็มาดูอุปกรณ์กันครับ นี่ครับ เปิดฝานะครับ นี่นะครับ ช้อนครับ แล้วก็น่าจะเครื่องปรุงครับอันนี้ ก็บะหมี่ของเรานั่นเองนะครับ นี่ครับ ก็สิ่งที่สำคัญนะครับ สารทำความร้อนครับ นี่ครับ ไปดูวิธีปรุงกันเลยนะครับ นี่นะครับ ขั้นแรกใส่สารทำความร้อนนะครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ ใส่แล้วนะครับ ก็ไปดูขั้นตอนที่ 2 นะครับ ขั้นตอนที่ 2 นะครับ นี่ครับ เห็นน้ำหรือเปล่าครับ เห็นใช่ไหมครับ ก็ใส่น้ำนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ใส่เลย นี่นะครับ ต้องรอสักครู่นะครับ มันไม่จมอะครับ น้องๆ เฮ้ย มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้โห ฮ้อนจัดเลยนะครับ ขั้นที่ 3 นะครับ ขั้นที่ 3 นะครับ ใส่บะหมี่นะครับ ใส่ไปในนี้เลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เมื่อกี้ผมลืมใส่น้ำนะครับ ลืมใส่น้ำในมาม่านะครับ ระหว่างรอมันเดือดนะครับ มาแกะถุงกันนะครับ ถุงช้อนครับ นะครับ แกะมือเดียวจะแกะยากหรือเปล่า นี่ครับ นี่นะครับ ใส่กุ้งนะครับ ใส่เครื่องปรุงตามใจชอบนะครับ นี่ครับ ใส่ไข่นะครับ มาดูกันนะครับว่าจะสุกไหมครับ มาดูนะครับ นี่ครับ เริ่มจะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปลองชิมดูนะครับ นี่ใส่เครื่องปรุงกันเลยนะครับ กลิ่นหอมนะครับ ใส่เลยนะครับ นี่ครับ น่ากินมากเลยนะครับ
ถ้าทุกคนอยากซื้อก็มาซื้อเอง
มาลองชิมกันเลยนะครับ
โอเค ชิมเลยพี่ เอาเลยพี่ เอาเลย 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 เอาเลย
อร่อยมากๆ เลยครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ดูนะครับ สวัสดีครับ
ขอจบ